ทำอะไรคะลูก
ฉันทำพิซซ่าค่ะ
พิซซ่าเหรอเนี่ย
พ่ออยากกินอะไรคะ
กินพิซซ่าค่ะ
โอเคโอเค แต่ทำให้นะ
ค่ะเอาให้อร่อยนะ
ค่ะ
ทำพิซซ่ายังไงอะลูก
ทำพิซซ่าต้มต้ม ทำพิซซ่าต้มทำพิซซ่าต้มแล้วก็ ใส่ไปเลย
อ๋อ
แล้วก็ต้มต้มอีก ต้มต้มต้ม
เออ
แล้วก็ใส่
เอาแฮมเบอร์เกอร์ได้ไหม
ไม่ได้อะให้พิซซ่าอันนี้ออก
ให้กินพิซซ่าไวลินก่อนเหรอ
ใช่ให้ พ่อกินพิซซ่าก่อนค่ะ
ค่ะ
เออ
เอ้าใครตด <laughs> ไม่ได้ตดเหรอ
พ่อตดไง
เฮ้ยทำพิซซ่าไปตดไปใช่เหรอ เมื่อไหร่เขาจะได้กินพิซซ่าเนี่ย
ต้มต้ม
หิวแล้วอ่ะ
คุยแล้วนะ
จะได้กินพิซซ่าหรือยัง
ยังค่ะ
หิวแล้วอ่ะลูก
เหรอคะ
ค่ะ ไหนพิซซ่า
นี่ไงพิซซ่า
ไหนซิพิซซ่าเป็นยังไงลองดูดิ อ๋อนี่คือพิซซ่าเหรอเนี่ยอืมค่ะพ่อเพิ่งรู้
ค่ะ
พ่อไม่เคยเห็นพิซซ่าเลยอะ
ดุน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 
เสร็จแล้วยัง
ยังค่ะ
รอพิซซ่านะคะ
ค่ะ
หิวมากเลยเนี่ย
ชื่ออะไรคะ
หิวมากเลยแม่ค้าชื่ออะไรคะ
แม่ค้าชื่อ แม่ค้าชื่อ น้ำแบค่ะ
ฮะ
ชื่อ
พี่ค้าชื่ออะไรนะ
น้ำแบ ชื่อน้ำแบค่ะ
นี่น้องแบร์ น้องแบร์เหรอ
ใช่ค่ะ
น้องแบร์เหรอคะ
ค่ะ
น้องแบร์เป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิง
ผู้หญิงอ๋อ น้องอะไรนะ
พ่อ แม่ไปไหนอ่ะ น้องเองค่ะ
น้องวลินค่ะ เดี๋ยวเร็วพ่ออยากกินพิซซ่าเนี่ยเสร็จยัง
ยังค่ะ
หิวมากเลย
ยัง ฉันน่ะทำให้อยู่ค่ะ
ค่ะหิวมากเลยเร็วๆ <coughs> หิวหิวหิว
ใครจะ ใครเสร็จแล้วนะ
ไม่เสร็จแล้วเหรอ
ค่ะ
หิวมากเลยอ่ะ อ๋ออย่าทำพิซซ่า เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
อ้าวไหนยกขึ้นมาดูสิพิซซ่าเป็นยังไงไหนหยิบขึ้นมาสิหยิบขึ้นมา โอ้นี่คือพิซซ่านะคะรูปร่างหน้าตาพิซซ่าของน้องไวลิน
พิซซ่าของพ่อนะ
ค่ะ
เอ้ยแต่ว่า